528 ขบวนพาเหรดมหาสงกรานต์แห่อลังการรอบท้องสนามหลวง จะมีขบวนอะไร แล้วแต่ละขบวนมี story ยังไง เราจะมาเล่าให้ฟัง โดยขบวนพาเหรดในปีนี้ มาในธีมซอฟต์พาวเวอร์ไทย กับการโชว์ iconic ของไทยให้ชาวโลกได้รับรู้ เริ่มกันที่ขบวนแรกกับสายน้ำบันดาลสุข ที่แสดงให้เห็นถึงพญานาคเทพแห่งสายน้ำผู้นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่พื้นดิน ต่อกันที่ขบวนที่ 2 ขบวนสีสันแห่งฤดูกาลที่เฉลิมฉลองความภาคภูมิใจของคนไทย ว่าผลไม้เมืองไทยดังไกลไปทั่วโลก ขบวนนี้แค่เห็นก็เปรี้ยวปากกับขบวนสมบูรณ์พูนแซบที่เล่าเรื่องราวผ่านต้มยำกุ้ง ว่าไม่ใช่แค่อาหาร แต่ยังสะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า กับขบวนพาเหรดช้างไทยแสนรู้ สัตว์มงคลคู่บ้านคู่เมืองของไทย ขบวนต่อมาขบวนเชิดชูค่าปลากัดไทย ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทย นี่ล่ะนี่ล่ะขบวนรถแห่ที่โดนเส้นคนไทย กับขบวนมหรสพวิถีลีลาสยาม สัญลักษณ์ของความรื่นเริงบันเทิงแบบไทยๆ คือม่วนใจแค่ไหนถามพี่เขาดู ต่อกันที่ขบวนรถตุ๊กตุ๊กรถแห่หมอลำซิ่ง pop culture แบบไทยๆ ที่ครองใจคนทั่วโลก และขบวนสุดท้าย สงกรานต์วัยใส ที่นำเสนอผ่านมุมมองของเด็กๆ ว่าไม่ใช่แค่เป็นผู้รับวัฒนธรรม แต่ยังเป็นผู้ส่งต่อและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คือคอนเซปต์ว่าดีแล้ว แต่ที่เลิศกว่าคือ energy ของพี่ๆในขบวน และกำลังใจจากทุกคนที่มาดูสำหรับใครที่พลาดขบวนแห่ไม่ต้องเสียใจไป ยังสามารถมาดูหรือถ่ายรูปได้ในวันที่ 14-15 นี้ ขบวนจะจอดให้ดูบริเวณท้องสนามหลวงนะทุกคน